วันนี้เรามาเรียน เรื่องเลขยกกำลังนะคะ ความหมายของเลขยกกำลัง บทนิยาม ถ้า a แทนจำนวนใดๆ และ n แทนจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n จะเขียนแทนด้วย สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะอ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n ก็ได้ a ยกกำลัง n หมายถึง a คูณ a คูณ a คูณ a ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้าย a ตั้งแต่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม คูณกันไปจนถึงตัวสุดท้ายเนี่ย เราจะนับได้ n ตัวนะคะ เราจะนับได้ว่า n ตัว นะ ถ้า n ตรงนี้เป็นสิบ นะคะ ก็จะมี a คูณกันอยู่ สิบ ตัว นะคะ นับตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายเนี่ยได้สิบตัว เราจะเรียก a ยกกำลัง n ว่า เลขยกกำลังนะคะ ที่มี a เป็นฐาน และ n เป็นเลขชี้กำลัง มาพิจารณาเลขยกกำลังต่อไปนี้นะคะ สัญลักษณ์ แบบนี้ อ่านว่า สอง ยกกำลังสี่นะคะ หรือ สอง กำลังสี่ หรือ กำลังสี่ของสอง นะคะ กำลังสี่ของสอง สอง ยกกำลังสี่ จะเขียนแทนด้วย สอง คูณกันอยู่สี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว สอง ยกกำลังสี่ จะมีสองเป็นฐานนะคะ แล้วก็มีเลขสี่เป็นเลขชี้กำลัง สองเป็นฐาน เลขสี่เป็นเลขชี้กำลังนะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้บ้าง อันนี้อ่านว่าลบสามทั้งหมดยกกำลังสาม ลบสามทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ หรือกำลังสามของลบสาม ลบสามทั้งหมดยกกำลังสามจะเขียนแทนด้วยลบสามคูณกันอยู่สามตัวนะคะ ซึ่งจะมีลบสามเป็นฐาน มีสามเป็นเลขชี้กำลังนะคะ มีลบสามเป็นฐานนะคะ แล้วก็มีสามเป็นเลขชี้กำลัง อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาว่า ห้ายกกำลังสามแทนจำนวนใด ห้ายกกำลังสาม เท่ากับ ห้า คูณกันสามตัวนะคะ วิธีคูณ ห้า คูณกันสามตัว ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า นักเรียนก็เอาห้าอีกตัวหนึ่งมาคูณต่อนะคะ ยี่สิบห้า ห้าเป็นร้อยยี่สิบห้า เพราะนั้น ห้ายกกำลังสามมีค่าเท่ากับ ร้อยยี่สิบห้า ตัวอย่างที่สอง จงหาว่า สาม ยกกำลังสองแทนจำนวนใด สาม ยกกำลังสองหมายถึง สาม คูณกันสองตัว สามคูณสามเป็นเก้า นะ สาม ยกกำลังสองแทนด้วยเก้า ตัวอย่างที่สาม ลบสองทั้งหมดยกกำลังหก ลบสองทั้งหมดยกกำลังหก เขียนแทนด้วยลบสองคูณกันหกตัว ลบสองคูณกันทั้งหมดหกตัวนะคะ คูณกันทั้งหมดหกตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ คูณกันทั้งหมดหกตัว ลบสองคูณกันหกตัว นักเรียนก็ ก็คูณ ลบสองคูณลบสอง เป็นสี่ สี่คูณลบสอง เป็นลบแปด แปดคูณลบสอง เป็นสิบหก ลบแปดคูณลบสองเป็นสิบหก สิบหกคูณลบสอง เป็น สามสิบสอง เป็นลบสามสิบสองนะคะ ลบสามสิบสองคูณลบสองตัวสุดท้าย เพราะนั้นคำตอบจะได้ หกสิบสี่ นะคะ คำตอบจะได้หกสิบสี่ เพราะนั้นลบสองทั้งหมดยกกำลังหก มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ ต่อไป ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม หมายถึงลบหนึ่งคูณกันสามตัวนะคะ ลบหนึ่งคูณกันอยู่สามตัว ลบหนึ่งคูณกันอยู่สามตัว ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณลบหนึ่ง เป็นลบหนึ่งนะคะ คำตอบเป็นลบหนึ่งนะคะ ตอบลบหนึ่ง ต่อไปตัวอย่างที่ห้า ลบของสี่ ยกกำลังสามแทนจำนวนใด ลบของ สี่ ยกกำลังสามเป็นลบของสี่คูณกันอยู่สามตัวนะคะ เครื่องหมายลบก็จะติด ติดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ตัวที่โดนยกกำลังคือเลขสี่ นะคะ สี่คูณกันสามตัว สี่คูณสี่คูณสี่ สี่ สี่เป็นสิบหกนะคะ สิบหก สิบหกคูณสี่เป็นหกสิบสี่ เพราะนั้นคำตอบเป็นลบหกสิบสี่นะคะ ลบหกสิบสี่ ตัวอย่างที่หก ลบของหกยกกำลังสี่ ลบของหกยกกำลังสี่ ก็จะแทนด้วยลบของหกคูณกันอยู่สี่ตัว ลบของหกคูณกันอยู่สี่ตัว นะ ก็จะติดลบนะคะ หกคูณกันอยู่สี่ตัวก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คำตอบเป็นลบหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ต่อไปตัวอย่างที่เจ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง เศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ คูณกันอยู่สองตัว นะ วิธีคูณเศษส่วนคือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง สี่คูณสี่เป็นสิบหก เพราะนั้น ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสิบหก ตัวอย่างที่แปด ลบสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสาม นะ ก็จะเป็นลบสองส่วนสาม คูณกันอยู่สามตัว ลบสองคูณลบสองเป็นสี่ สี่คูณลบสอง ได้ลบแปดนะคะ ได้ลบแปด ส่วนด้วยสาม สามเป็นเก้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เพราะนั้นคำตอบเป็น ลบแปดส่วนยี่สิบเจ็ด คำตอบเป็นลบแปดส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ ตัวอย่างที่เก้า ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสี่ แทนจำนวนใด ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสี่ หมายถึง ศูนย์จุดสาม คูณกันอยู่สี่ตัว ศูนย์จุดสาม คูณกันอยู่สี่ตัว วิธีคูณทศนิยมนะคะ ให้นักเรียนนำจำนวน ที่ไม่ใช่ศูนย์มาคูณกันนะคะ ก็จะเป็น สามคูณสามคูณสามคูณสามนะคะ สาม สามเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเป็นแปดสิบเอ็ด เนื่องจากว่าเป็นทศนิยมคูณกันนะคะคำตอบ ที่ได้จากการคูณทศนิยม จะมีจำนวนทศนิยมเท่ากับจำนวนทศนิยมของตัวที่เอามาคูณกันเนี่ยนับรวมกันนะคะ ทศนิยมของคำตอบจะได้หนึ่งตัว สอง สาม สี่ คำตอบจะมีทศนิยมสี่ตำแหน่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะเพราะนั้นก็จะตอบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง ตัวอย่างที่สิบ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสาม คือลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกันสามตัว ติดลบนะคะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกันอยู่สามตัว วิธีคูณก็เช่นเดียวกันนะคะ ศูนย์อยู่ข้างหน้าไม่ต้องเอามาคูณนะคะนำแค่หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง จำนวนของทศนิยมของคำตอบจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตำแหน่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทศนิยมหกตำแหน่ง เพราะนั้นคำตอบเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง